นี่ลูกชายมาแอบดูคุณแม่
แต่น่ารักจัง
ได้รูปหล่ออยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ทำไมนะครับ ทุกคนพร้อมนะคะ
แล้ว
อ่ะพี่นัทไปเลย
นะคะ3 2 3 2 1พี่ส้มอลังการแค่ไหนครับสำหรับรอบ final
อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูใช่ไหมคะ
ยังค่ะแม่
อยากให้เข้าไปดูเอง เพราะว่าทำเต็มที่ สุดฝีมือ ไม่สามารถชมตัวเองได้ แต่ว่าสามารถบอกได้ว่าสุดฝีมือของพี่ส้มและทีมงานค่ะวันนี้เต็มที่
สำหรับการเป็น PD ครั้งแรกในการทำนางงามพี่ส้มเตรียมอะไรสำหรับที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูบ้าง
ส้มต้องการนำเสนอในเขาเรียกว่า ส้มมีอะไรที่มัน add on ไปนะเนี่ยส้มเป็นคนที่ดู Miss Universe ตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยแต่ส้มอายุ 50 แล้วนะปีเนี้ยดังนั้นส้มจะเติบโตมากับ
เออ
Miss Universe ยุคหนึ่ง ถ้าใครแก่เท่าพี่ก็จะทัน นะ หลายหลายคนก็แก่เท่าพี่อยู่นะ ดูทรงแล้วดูจากหน้าตา
อาจจะไม่เท่าพี่แต่ว่าทันอยู่ค่ะ
ใช่
เออ
มันจะมีกิมมิคเล็ก ๆ ที่พี่นำกลับมาในการประกวดครั้งนี้ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือพี่เป็นคนทีวีและพี่เป็นคนทำ production ดังนั้นเนี่ยพี่ production จัดเต็ม
อืม
มั่นใจว่ามีอะไรแบบแปลกๆมาให้ดูค่ะ
มันโล่งขึ้นไหมครับพี่ส้มเพราะเห็นว่าก่อนหน้านี้ตอนที่แถลงพี่ส้มบอกว่าเหนื่อยมากๆกับการจัดงานแล้วก็กลัวทัวร์ลงมากแต่ตอนนี้มันถึงรอบ final แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีความสุข happy ตอนแรกก็เหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเพราะเราทำงานเราทำคุยแซ่บโชว์5
เออ
วันต่อสัปดาห์เนาะแต่พอมาอย่างเงี้ยเราก็แบบ เข้าไปดูงานอ่ะ เดี๋ยวจะรู้เลยว่าสิ่งที่เราทำแล้วเหนื่อยมา เราคุ้มแล้ว เราสมควรใช่
แต่หลายๆคนชมว่าผู้เข้าประกวดของปทุมธานีเก๋ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ดีกรีไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ทุกคนสวยมากแล้วก็แต่ละคนก็มีนอกจากดีกรีก็มี story มีแอร์โฮสเตส2คน มีแพทย์1 คน
มีทายาทดารา
มีทายาทดารา1คนแล้วเดินแซบมากลูกพีช
เออ
แล้วก็โอ้ยน้องอินก็เดินเก่งที่เป็นแบบนางงามร้อยกว่าเวที
เนี่ยเขาบอกว่าคนนี้มาแรง
น้องพลอยนาตาลีอะไรนะคะ มาแหละ
เขาบอกคนนี้มาแรง
ถ้าเข้าไปดูนะมาแรงหลายคน มาแรงแทบจะทุกคนเลยพี่รักทุกคนเลย
แสดงว่าอาจจะมีมามืดเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับสำหรับ final
จริง ๆ เวทีพี่ถือว่าเป็นเวทีม้ามืดนะ
อ่า
เออสัมภาษณ์เองกับมือ
เพราะว่าพี่เพิ่งมาไง พี่ไม่เคยทำดังนั้นเนี่ยพี่จะเป็นตัวเก่งไม่ได้หรอก
เออ เออ
แต่มีแต่ตัวเกรง
ค่ะ
ตอนนี้เป็นตัวเกรงอยู่ก็คือ <laughs> นั่งทำงานจนมือเกรง
สัมภาษณ์เองกับมือ
เออ
แต่ว่าวันนี้จบเนี่ย
แสดงว่ามั่นใจใช่ไหม
น่าจะได้ขึ้นตัวเก่ง
เออ
เราต้องมั่นใจถูกไหม
ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ไหมครับ
อะไรนะคะ
ในค่ำคืนนี้มีเซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ยังไงคะลูก
แบบว่า
นางปาดนางอะไรอย่างนี้
ไม่รู้เอางี้พูดตรงว่าเวทีพี่ส้มอ่ะ พี่ส้มชัดเจนว่า พี่ส้มวัดหน้างาน
อืม
เขาสวยหมดอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเด็ดเลือกไม่ถูกจะเป็นลมมันคือกรี๊ดทุกคนเลยนะเขาบอกเธอสวยอีกแล้วแล้วชุดก็ฆ่ากัน
เออ
นางงามเอาชุดมาไม่ยอมกันเพราะให้เอามาเองก็ไม่ยอมกันจริงๆก็เลย
พี่ต้องมีส่วนตัดสินใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับคนที่จะมงลงครับหรือว่ามีพี่ณวัฒน์ช่วยด้วย
มีอ๋อพี่ณวัฒน์ไม่ได้โทรศัพท์มาหรือว่าคุยว่าเดี๋ยวผมจะต้องตัดสินด้วยนะแกปล่อยให้พี่บริหารจัดการได้ดีเลยค่ะบริหารแบบพี่ 100% เลย
ถือว่าวันนี้วัดหน้างานเลยใช่ไหมครับ
วัดหน้างานจ้า
มีแอบเสีย มีเล็งใครไว้หรือเปล่าครับ
เออ ฟังนะลูกเวลาที่เรามีลูกใช่ไหมก็เป็นแม่เนาะมีลูกก็ต้องรักลูกให้เท่ากัน
เออ
รักคนน้องคนนี้เดี๋ยวคนนั้นก็น้อยใจไม่ได้แม่ต้องรักทุกคนเท่ากันแต่ว่าพี่ก็พยายามหาโอกาสให้กับคนที่ไม่มงว่าให้ไปต่อ แต่ที่แน่คือเรามีรางวัลพิเศษนะก็ไม่ได้มงอ่ะรางวัลพิเศษ 50,000 บ้าง 100,000 บ้าง โอ้ก็คุ้มอยู่ที่มาเวทีเนี้ยถูกไหมล่ะ
พี่ส้มปีแรกเราเตรียมรับมือยังไงบ้างถ้าสมมุติว่าคนที่มงไม่ถูกใจเป็นแฟนนางงามบางส่วน
ว้าย
อันนี้สมมุติในอนาคตนะครับ
ให้พี่ทำไงเหรอ
เออ
ทำใจ
<laughs>
เราไม่สามารถทำอะไรถูกใจทุกคนได้หรอกชีวิตพี่ผ่านมา50 ปีบางทีก็ถูกใจคนนี้บางทีก็ไม่ถูกใจคนนั้นเราก็ต้องยอมรับฟังเราเข้าใจแหละสมมุติเราเชียร์คนนี้อย่างพี่อะสมัยก่อนพี่เชียร์วีนาคุณก็รู้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไม่ได้ แล้วเราก็แบบเราก็มีเราตรงนั้นแต่ว่าสุดท้ายเราก็จะเข้าใจตรงนั้นน่ะทำให้เราเข้าใจแฟนคลับ
อืม
ว่าแบบรู้สึกยังไงดังนั้นน่ะพี่ฟังได้หมดรับฟังได้หมด
เออ
ดีใจที่มีโอกาสได้เป็นคนดูมานานและได้มีโอกาสทำในวันนี้อยากให้แฟนนางงามทุกคนดูว่า วันนี้แฟนนางงามได้ก้าวขึ้นมาทำแล้วก็ทำเต็มที่พี่อ่ะอันนี้พี่ตั้งใจทำให้กับแฟนนางงาม Miss Universe ทุกคนอยากให้ดูอยากให้ทุกคนทุกอายุทุกอาชีพดูให้หมด
จัดไปกี่สิบล้านครับพี่
คิดว่าคุณจะชอบฮะ
จัดไปกี่สิบล้านครับพี่
ไม่รู้ อย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหม
มันเกิน10อยู่นะพี่เนาะ
ไม่รู้สิคะลอง
มีน้ำตาตกไหมครับ
เข้าไปดูลองไปคิดดู
มีน้ำตาตกไหมครับ
เออ
มีกำไรค่ะ
มีกำไรสปอนเซอร์จึ้งอยู่นะแม่เนาะ
อ๋อ เพราะสปอนเซอร์เข้าเยอะ
กำไรค่ะกำไรค่ะ
เออ
ถ้าแบบทำเต็มที่ขนาดนี้ปีหน้าติดใจจะทำต่อไหมครับ
ว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่าขอให้วันนี้ผ่านไปก่อนใช่ไหม
เออ
ขอให้วันนี้ผ่านไปก่อนเพราะว่าตอนทำเนี่ยเราก็คือเราไม่ได้เตรียมตัวทั้งปีเพื่อมาทำก็คือพี่มีเวลาทำประมาณ3
ครับ
เดือนนะลูกก็ได้ประมาณเดี๋ยวเข้าไปดูก็จะรู้ว่า3 เดือนเป็นอย่างนี้ถ้าปีหนึ่งจะขนาดไหนต้องรอดูต่อไป
ไหนๆก็ที่ไหนแล้ว
ฝากอวยฝากเชียร์แม่ด้วยหน่อยนะ
อยากให้พี่ส้มพูดถึงคนที่จะมงในค่ำคืนนี้ ในสายตาพี่ส้มควรจะเป็นยังไงสำหรับคนมงของปทุมธานี
จะต้องเป็นนักสู้ คนมงในสไตล์พี่ส้มต้องเป็นนักสู้แล้วก็ ต้องเขาเรียกว่าแต่ว่ามันสู้ทุกคนนะ เข้าไปดูอ่ะสู้แล้วก็ต้องสวยเอาพูดตรงๆคนจะมงอ่ะออร่ามันจะมา ถูกไหมเราดูการประกวดตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะคนมงอ่ะตอนนี้พี่ไม่รู้หรอก วันเมื่อถ่ายทอดสดอ่ะตอนเดินออกมา มงเดี๋ยวเขาเลือกคนของเขาเองพี่รู้สึกอย่างนั้นนะพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันพี่ไม่รู้ใครเพราะด้วย
อ่า
performance มันสูสีกันมากเลยทุกคนเต็มที่หมด แบบไม่มีใครแพ้กันเลยแล้วแบบมันเลือกไม่ตะกี้จะเป็นลมไหมตอนดูซ้อมแบบโอ๊ยตายแล้วฉันปวดหัวมากอยากจะซื้อสัก 4-5 จังหวัดแล้วก็แจกไปเลยจ้า
ปากกาเซียนอะไรจะมงไหมคุณแม่
แต่ตอนนี้มีเซียนบอกอะไรยังไงหรือเปล่าคะแม่ไม่รู้เลย
อีนมาแรงครับ
ไม่แล้วตอนนี้เซียนเขาว่าให้ใครได้อะคะ
อีนครับสำหรับ
มีใครบ้างอะคะ
อีน
ไม่
น้องพลอย น้องอีนน้องพลอยใช่ใช่อีนแต่ว่าอีนเหมือนขึ้นเต็งทุกโพลเลย
อะไรนะ อ๋อจริงเหรอมีโพลได้เหรอมัวแต่ทำงานไม่ดูโพลเลย
<laughs>
ไม่ เอางี้ ไม่รู้ว่าจะหักหรือไม่หักแต่เพียงแต่ว่าแม่ไม่ได้ทำงานจนไม่มีเวลาเสพข่าวว่าแบบมีโพลอะไรแต่แม่คลุกคลีกับนางงามจริงๆทุกวันทุกกิจกรรมสัมภาษณ์เองนั่งคุยเองดังนั้นแม่รู้ทั้งนิสัยแล้วก็การทำงานแล้วก็รักทุกคนจากใจจริงจริงเพราะเขาทุ่มเทแต่สิ่งที่แม่อยากจะดูก็คือแม่ดูคืนวันนี้แหละ
ค่ะ
ไม่รู้หักหรือเปล่าแต่มันจะไม่ค้านสายตา
บอกคุณผู้ชมหน่อยไหมคะว่าคนที่พี่ส้มแล้วก็ต่อปทุมธานีจะเลือกต้องจึงแน่นอนเลย
ต้องจึงแน่นอนกับปทุมธานีแล้วพอมงเสร็จพรุ่งนี้ก็ไปงานไพรมันนะคะของเดอะมอลล์นะคะอย่าลืมไปดูนะคะขบวนแห่
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครมงแต่ตอนนี้พี่ส้มมงเนาะ
แม่มงลงแล
แต่ว่ากำไรนะกำไร
้ว มงเสร็จปุ๊บนะลูกกำไรใช่กำไรขอบคุณมากถ้าไม่กำไรไม่ทำลูกต้องถ่าต้องได้เงินสิใช่ไหม ยุคนี้ต้องได้เงิน
พรุ่งนี้ต้องรวย
ต้องรวยก็คือเราได้คนมงเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ก็ไปไพรมัน ไปขบวนแห่ที่ยาวที่สุดแล้วก็เป็นรถเปิดประทุนนะนางงามเราจะได้ไปกับแม่นี่แหละแล้วก็จะมีวันที่30ก็จะมีไปถ่ายแบบคู่กับพระเอก
ว้าว
ช่อง3
ว้าว
แม่เตรียมไว้ให้
เบอร์ใหญ่นะเบอร์ใหญ่
ก็บอกได้ไหมอ่ะไม่ได้
ใบหน่อยก็ได้ใบหน่อยใบหน่อยรูปพรรณสันฐาน็
ก จับกับก็ ละครเขาดังมากอ่ะ
มอมาหรือเปล่าครับ
ละครก่อนว่าก็ดังเกือบที่สุดแล้วอ่ะเธอฮะ
มอมาไหม มอมาป่ะครับ
ไม่ทราบค่ะ
มอมาก็ไก่
อะไรเธอเข้ามานี่ ยืนไม่เป็นมาตนาสุริน่ารักฮะ
แต่ ว่า มิสยูนิเวิร์สปทุมธานีงานจึงแน่นอน
งานจึ้งแล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ก็มาออกคุยแซ่บโชว์ห้าสาวที่ได้มงก็อย่าลืมติดตามดูนะคะ แต่คิดว่าทุกแฟนนางงามจะชอบ เด็กสู้อะเด็กสู้
ขอถามเรื่องกรุงเทพหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างก็เห็นว่ามีการขยับเวลา
ใช่อยากจะพูดเรื่องนี้แหละ
พูด
คุยแซ่บโชว์จะเป็นงี้ค่ะคุยแซ่บโชว์เนี่ยเราจะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึงวันที่4กรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายของจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
ที่เป็นโสดเหรอแม่
แต่ ที่เป็นสดยังไงก็สดเดี๋ยวเราฟังต่อลูกแล้วแม่จะย้ายไปวันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ก็สดเหมือนกันแล้วก็มีเทปด้วยถามว่าโดนอัปเกรดหมายถึงว่าปกติเราอยู่จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมเวลาตรงนั้นน่ะแต่เราได้ไปอยู่เสาร์อาทิตย์ในเวลาที่เรตติ้งสูงกว่า เราก็เลย happy แต่สิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะย้ายที่มาจากใจพี่เลยนะ พี่จะบอกว่าตอนที่พี่ทำจันทร์ถึงศุกร์อ่ะแล้วพี่ต้องทำงานเนี้ย พี่ก็ไม่สบายอ่ะแล้วพี่ก็สามีก็ขู่แล้วว่าแบบเธอทำงานแบบนี้ไม่ได้นะ คือแบบพี่แล้วพี่ไม่มีเวลาเลยจริง ๆ แล้วพี่มีความรู้สึกว่า พอมันทำอีเวนต์แบบนี้พี่สนุก พี่ก็เลยอยากจะมีเวลาทำอะไรเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวปีนี้ปีต่อๆไป คุณก็จะได้เห็นว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น
แต่ความตรงความแซ่บยังเหมือนเดิมพิธีกรยังวนเหมือนเดิมไหมครับหรือว่าเปลี่ยนลุค
ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ไปได้นั่นมากแต่ว่ามีการเปลี่ยน คอนเทนต์ที่มันเขาเรียกว่าพอมันเป็นเสาร์อาทิตย์เราก็เลือกได้ครีมขึ้นเขาเรียกว่าเลือกได้เด็ดมากขึ้น
ส่วนตัวโอเคใช่ไหมคะจาก5 วันมาเหลือ2 วันเลย
โอ้ชอบมาก นี่เป็นคน request เอง
อ่า
เป็นคน request ขอช่องก็น่ารัก
ไม่รู้สึกว่าตัดทอนอะไรเราใช่ไหมคะ
ไม่ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์แล้วไปอยู่เสาร์อาทิตย์ดีกว่านะลูกเออเสาร์อาทิตย์ดีกว่าเสาร์อาทิตย์เรตติ้งคนละครึ่งเลยนะ
อ่า อ่าเลิก
ถูกไหม
งั้นก็เป็นอะไรใหม่ๆที่คุยแซ่บโชว์จะเตรียมเสิร์ฟใช่ไหมแม่
ถูกจ้า แล้วก็รอชมเลยว่าเดี๋ยวจะมีอีเวนต์แบบนี้ออกมาอีกแหละ อาจจะเป็นอย่างอื่น แต่ไม่รู้จะเป็นอะไร ขอทำงานนี้ให้เสร็จก่อน
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะแม่
เจอกันใหม่ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
โอเคเนาะ
ได้
มันจะชอบไหม ให้คนเรา